เวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างทันการและทั่วถึง ในโรงพยาบาลทุกพื้นที่ ผมถือว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เราต้องมีระบบการกระจายที่มีประสิทธิภาพ ขาดแคลนไม่ได้ซึ่งผมจะติดตามด้วยตัวเองเพื่อให้ทีมหมอและพยาบาล ที่เปรียบเสมือนนักรบที่อยู่แนวหน้า ได้คอยต่อสู้และสกัดกั้นข้าศึกที่มองไม่เห็น ด้วยความเสียสละและอดทน ผมในฐานะแม่ทัพจะไม่ยอมให้กำลังหลักของเราต้องต่อสู้ภายใต้ความขาดแคลนไม่ได้อย่างเด็ดขาด และต้องมีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็งอยู่เสมอ เพื่อที่จะมีพลังเอาชนะวิกฤตครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด ผมขอยืนยันนะครับว่าเรามียาที่จำเป็นในการรักษาอย่างเพียงพอ และก็มีแผนในการจัดหาเพิ่มเติมจากต่างประเทศ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะลุกลามขึ้นได้ในอนาคตในด้านของการป้องกันและช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งการรักษาความมั่นคง เรายึดหลัก สุขภาพนำเสรีภาพ โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือจำกัดการเดินทางการเคลื่อนย้ายคนและจำกัดการรวมตัวกันของคนจำนวนมากในพื้นที่เสี่ยง การแพร่ระบาดต่างๆโดยแต่ละพื้นที่ จะต้องออกมาตรการที่เข้มงวดสอดคล้องตามสถานการณ์และคำแนะนำทางการแพทย์ เราอาจจะรู้สึกนะครับไม่สะดวกสบายเช่นปกติบ้างแต่เราทุกคนต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ต้องมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม เราจึงจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไรก็ตาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการระบาด และลดการสัญจรของพี่น้องประชาชน ผมจะประกาศข้อกำหนด ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานหรือที่เรียกว่าเคอร์ฟิว ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงตี 4ทั่วราชอาณาจักร โดยเว้นผู้ที่มีเหตุจำเป็น หรือผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์การธนาคาร การขนส่งสินค้าที่จำเป็นเพื่ออุปโภคบริโภค ยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์เชื้อเพลิง รวมถึงการเดินทางของประชาชน เพื่อเข้าและออกเวรทำงาน หรือการเดินทางมาและไปท่าอากาศยาน ทั้งนี้ ให้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่นั้นๆโดยจะเริ่มปฏิบัติในวันศุกร์ที่ 3 เมษายนเวลา 4 ทุ่ม ซึ่งต้องขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนก และไม่ต้องกักตุนสินค้า เพราะท่านยังสามารถออกมาซื้อข้าวของในเวลากลางวันได้ตามปกติ แต่ต้องเคร่งครัดในเรื่องระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ ด้านการต่างประเทศ สบคได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการเพื่อดำเนินมาตรการการเดินทางเข้าออกประเทศ และในการดูแลคนไทยในต่างประเทศด้วยนะครับโดยมีการยกระดับการคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกประเทศอย่างเข้มงวด ไม่ให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอีก นับตั้งแต่ที่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้วมีเพียงชาวต่างชาติ ที่รับการยกเว้นตามข้อกำหนดเช่นคณะทูตหรือผู้ที่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยหรือลูกเรือเท่านั้นที่เดินทางเข้ามาได้ สำหรับคนไทยในต่างแดนเราก็จะไม่ทอดทิ้งกันนะครับลูกหลานญาติพี่น้องของเราเหล่านั้น เราจะได้หาทางแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในโลกจะรับการดูแล หากต้องการกลับเมืองไทยก็จะต้องผ่านกระบวนการคัดกรองการกักตัวและการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ ต้องขอความร่วมมือให้ชะลอการเดินทางเข้าประเทศไทย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เมษายนเพื่อรักษาสุขภาพทั้งคนไทยในประเทศ และท่านที่จะเดินทางกลับมาด้วยนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมการมีการจัดระเบียบให้เหมาะสม และหากมีความจำเป็นเร่งด่วนก็ขอให้ท่านไปพบเจ้าหน้าที่สถานทูตหรือสถานกงสุลโดยทันที สิ่งสำคัญอีกประการก็คือด้านการสื่อสาร ในสภาวะวิกฤต เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจและผู้ปฏิบัติงานมีความชัดเจนไม่สับสนหรือสร้างความขัดแย้งสบคได้จัดให้มีระบบการสื่อสารที่เป็นเอกภาพ ไปในทิศทางเดียวกันหรือ Single Voice โดยจะมีการแถลงข่าวที่ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศในทุกช่องทางเป็นประจำทุกวัน หลังจากการประชุมในช่วงเช้า โดยโฆษกศูนย์และผู้รับผิดชอบโดยตรงเท่านั้น งดเว้นและหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์ ของผู้ที่ไม่ได้รับมอบหมายหรือเกี่ยวข้อง กับมาตรการต่างๆของศูนย์ผมขอให้สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับรวมทั้งสื่อโซเชียลได้ใช้ความระมัดระวังในการสื่อสาร โดยขอให้ใช้ข้อมูลจากศูนย์นี้เท่านั้น ห้ามการสื่อสารที่อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งความเข้าใจผิดหรือบิดเบือนข้อมูลรวมถึงผู้ที่สร้างข่าวปลอมหรือ Fake News และการส่งต่อข่าวปลอม ทั้งที่ไม่เจตนาหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ที่มีผลต่อความมั่นคงก็จะมีโทษ ตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินนี้อย่างหนัก ดังนั้น เราจะต้องงดการส่งต่อข้อมูลที่ไม่ทราบแหล่งที่มาหรือไม่มั่นใจ เราควรส่งต่อข้อมูลที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์อาทิ ตัวอย่างการปฏิบัติตนตามนโยบายของภาครัฐ กิจกรรมจิตอาสาเหล่านี้เป็นต้น ความประทับใจท่ามกลางวิกฤตนี้ผมและรัฐบาล ได้ระดมผู้มีความสามารถคนเก่งจิตอาสาจากวงการต่างๆ ทั้งด้านการสาธารณสุขเทคโนโลยีการสื่อสาร และภาคธุรกิจอื่นๆมาร่วมหารือเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้าน ผมขอขอบคุณจิตอาสาทุกนายนะครับที่ไม่ยอมนิ่งดูดายได้รวมพลังความรักความสามัคคี ร่วมกันทำเพื่อประเทศชาติและประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมบริจาคเงินสิ่งของอาหารหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันหลายคนเริ่มจากสิ่งง่ายๆเช่นการเขียนข้อความทำคลิปหรือทำป้ายให้กำลังใจซึ่งกันและกัน น้ำใจไทยนั่นแหละครับเป็นสิ่งสำคัญจะช่วยให้ประเทศไทยของเรารอดพ้นจากภาวะวิกฤตนี้ไปได้ ผลการดำเนินงาน ตามมาตรการต่างๆข้างต้นอย่างเคร่งครัด จะทำให้สถานการณ์ ขณะนี้อยู่ในระดับที่ยังสามารถควบคุมได้จำกัดการแพร่ระบาดของโรคได้ ไม่สูงถึงระดับของประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักทั้งนี้เป้าหมายร่วมกันของเราก็คือการขจัดโรค ภัยและเชื้อรายนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด และทุกคนปลอดภัยดังนั้น เราจะต้องไม่ประมาทเราต้องร่วมมือกันเราจะต้องไม่ปล่อยให้มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อรายใหม่ ทางนี้ขึ้นอยู่กับทุกท่าน ที่จะทำให้ตัวเลขลดลงจนเป็นศูนย์ให้ได้ในเร็ววัน เราจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างไม่ลดละ ต้องมีการบังคับใช้มาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดต่อเนื่อง และเหมาะสม โดยจำเป็นก็จะต้องยกระดับในบางพื้นที่ตามเหตุผลทางการแพทย์ ผมขอย้ำว่าขอให้ประชาชนทุกคนร่วมมือปฏิบัติตนตามมาตรการในเรื่องการแยกตัวอยู่บ้านเพื่อลดภาระของทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่เสียสละ ต่อสู้กันมานานหลายเดือน หากเรามีแนวหน้าที่เข้มแข็งและมีแนวหลังที่เข้มงวดประเทศไทย ก็จะชนะศึกครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนและทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านทั่วประเทศที่อดทนเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยความเสี่ยงภัย และความยากลำบากขอให้ท่านรับรู้ว่าทุกท่าน ไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารเป็นบุคคลสำคัญในใจผมและคนไทยทุกคน ผมขอให้ทุกคนมั่นใจว่าผมจะทำทุกทางเพื่อจะนำพาประเทศของเรา ก้าวข้ามเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปให้ได้อย่างมีสวัสดิภาพอย่างพร้อมเพรียงกันขอให้ทุกคนได้สู้ไปด้วยกันนะครับประเทศไทยต้องชนะ